ใช่ค่ะ คุณแซนนี่พูดถูกทุกอย่างเลย <laughs> เลิกน่ารักผมจะกลับมาหายใจครับ หายใจยัง หายใจหรือยัง อันนี้มันเกิดโดนัทนะ ใช่ครับ อยู่จังหวัดอะไรคะ ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับผม พี่การไม่อ่านข้อความที่หนูพิมพ์ไปเลย อ่านแล้ว เพิ่งเห็นนั่นแหละ กามเทพลวงลางปริศนา เงากามเทพลวงลางปริศนา เด็กห้าว ใช่ไหมพี่ยิป ชอบตอนพี่การเล่นเป็นแม่มดในมนตราตะเกียงแก้วมาก ขอบคุณค่ะ ต้องเรียกหนึ่งหกหกเก้าไหม เพราะแกไม่มีทางหยุดน่ารัก หนึ่งหกหกเก้า ละครลวง on air ยังคะ ยังค่ะ กำลังถ่ายทำนะครับ คุณจีจี พี่การหนู support พี่ขอบคุณนะคะ ฝันดีนะครับ ไทยซุปจะจัดประกวดเหรอคะ พี่การครองตำแหน่งนานมากจริงค่ะ คุณฟาฟา จะสี่ปีแล้วค่ะ อีกไม่กี่เดือนก็จะครบสี่ปีละ ปีนี้เราจะได้อำลาละ ฝากติดตามเวทีไทยซุปด้วยนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนขอโปรโมทเวทีเลยเลยกันนะคะ ก็กำลังจะกลับมามีการประกวดอีกแล้วอีกครั้งนะคะ แล้วก็เป็นครบรอบ ยี่สิบ ปีเวทีไทยซุปเปอร์โมเดล แล้วก็จะเปลี่ยนจาก Smart Boy เป็น Smart Guy ค่ะ ซึ่งจะขยายอายุทั้ง ไทยซุปแล้วก็ Smart Guy เพราะฉะนั้นใครที่ อยากเข้าวงการบันเทิงหรือว่า อยาก อยากเป็นนายแบบนางแบบนะคะ เจอกันได้ที่เวทีไทยซุปค่ะ น่าจะเริ่มคัดเลือกเดือนหน้า ฝากติดตามเวทีด้วย รับรองว่าปีนี้มีความแปลกใหม่หรือว่ามีความเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่าครบ ยี่สิบ ปี ของเวทีแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หนูจะได้อำลาตำแหน่งแล้วค่ะทุกคน หลังจากครองมาสี่ปี จริงๆ ยังเข้าหายใจไม่ได้น่ารักทุกเวลา เธอใส่เครื่อง ช่วยหายใจหรอ ใส่เครื่องช่วยหายใจไหม เดี๋ยวเธอหายใจไม่ได้นะ มนตาตะเกียงแก้วชอบดูครับ ผมตอบคำถามได้ ขอบคุณคุณการคนสวยที่ส่งยาดมเลนี่ อ๋อ ขอบคุณค่ะคุณบูม แอดมินส่งให้ใช่ไหม ตาสวย ขอบคุณค่ะพี่วิ โชติเหรอ หนู หนูอ่าน อ่านไม่ถูก ขอโทษค่ะ พี่การเล่าได้ไหมคะ ตอนพ่อแม่รู้ว่าพี่ เอ่อ เป็นดารารู้สึกยังไง รับได้ไหม ก็จริงๆคุณแม่ก็ support ทุก ทุกอย่างที่ ที่พี่ทำอยู่แล้วค่ะ ตอนประกวดไทยซุปแต่ว่าตอนรอบคัดเลือกไม่ได้บอกคุณแม่นะว่าจะประกวด เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงปีสี่มันจะต้องทำตัวจบต้องฝึกงานต้องอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะมาอยู่กับพี่สาวพอดีเพราะตอนนั้นอะเหมือนเราจะมาทำ อะไรสักอย่าง อ๋อไม่เรามาเข้าค่ายของมหาลัยหมายถึงว่ามหาลัยส่งตัวเรามาเป็นตัวแทนของมหาลัยอะไรเงี้ยแล้วเราก็มากรุงเทพพอดีแล้วก็ไปเดินเซ็นลาดค่ะแล้วเขาก็มีประกวด ก็เลยลองไปดู แต่พอเข้ารอบแล้วก็บอกคุณแม่แล้วพอได้เป็นนักแสดงจริงอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เรียนจบพอดีทุกอย่างก็คือที่เชียงใหม่ก็คือเคลียร์หมดแล้วอะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลย support เต็มที่ ครับผมพี่กานต์ดูแลหุ่นยังไงทีนี้เอ้ย เริ่มรวนละพี่กานต์ดูแลหุ่นยังไงคะหุ่นดีมากค่ะจริงๆก็น้ำหนักขึ้นแล้วนะคะ แต่ก็มีแบบคุมอาหารบ้างค่ะ พี่กานต์คะคนที่ถ่าย TikTok กับพี่คือใครคนไหนคะพี่ถ่ายกับหลายคนมากเลยใน TikTok พี่ พี่ชอบเล่นเรื่องสาวห้าขอบคุณค่ะคุณพี่วิเชียร ยังรับละครอีกไหมก็จริงๆรับเรื่อยๆนะคะ ยังมีสัญญาอยู่กับช่องค่ะ ตอนเรียนมชน้องกันได้เป็นดาวมหาลัยหนูเป็นแค่ดาวคณะค่ะพี่ออโต้คือปีหนูเป็นปีห้าเก้าซึ่งมี อ่า เขาเรียกอะไรเหตุการณ์เหตุการณ์ใหญ่เนาะที่เราน่าจะพอทราบๆกันดีก็เลยจบอยู่แค่ดาวคณะค่ะเพราะว่าไม่ได้จัด ไม่ได้จัดงานใหญ่ ของมหาลัย ปีนี้มีละครที่พี่กานต์แสดงไหมคะ คาดว่าน่าจะ ตอบไม่ได้เลยค่ะไม่แน่ใจว่าจะมีออนไหม ถ้าเกิดหมดสัญญาพี่กานต์จะตอบเรื่องนี้ยังตอบไม่ได้เลยครับขอยังไม่ตอบในนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะเรื่องลางปริศนาหนูปิดไปเกือบปีแล้วนะคะทุกคนแต่แค่มันยังไม่ได้ออนขอบคุณนะพี่ยู ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะกลับมากรุงเทพหรือยัง Welcome back นะคะ โอ้ยพี่ยูมารัวๆเลยอ่ะ พี่ยูจะมาสู้กับคุณแป้งอีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ยู ส่งมารัวเลยถึงห้องถึงถึงคอนโดหรือยังเนี่ยฮะถึงกรุงเทพหรือยัง ขอบคุณครับ ดูสิ นี่แหละ ความน่ารักของพี่ยู <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ยูพอแล้ว เธอพอแล้วเก็บไว้เลี้ยงบุญนำ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ อ่ะพี่ป๊อปกับพี่ยู อ่ะ ส่งแข่งกันละล่าสุด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไทยซุปขยายอายุถึงเท่ายังไม่ทราบเลยค่ะ เดี๋ยวรอ รอเขาแจ้งอีกทีนะคะ โอ้พี่ยู พี่ยูส่งมาเท่าไหร่เนี่ย พอแล้วพี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ยูขอบคุณนะคะ คุณป๊อป มาไม่ทันพี่พี่พูดอะไรสี่ปี อ๋อ ไทยซุปเปอร์โมเดลเฉยๆค่ะ ไม่ได้จัดประกวดมาสี่ปีแล้ว ขอบคุณค่ะพี่ยู ขอบคุณนะเต็ง เต็งพักผ่อนนะเต็ง เต็งเหนื่อยอะเปล่า เต็งบินไปบินมา มาแล้วเข้ามาแล้ว ขอบคุณค่ะพี่ป๊อป อุ้ยพี่ต้าสวัสดีค่ะ พี่ต้าหนูอ่ะอยากขี่ม้าแต่ก็ไม่มีเวลาไปหาเลย ไว้เดือนหน้านะไว้เดือนหน้านะเจอกันนะเดือนหน้าอยู่ไทยหรือเปล่าเรา ขับรถอยู่ส่งไม่ทันเฮ้ยเธอเธอขับรถเธอขับรถไปก่อน เธอขับรถไปก่อน ยังไงเราก็ที่หนึ่งในใจหนูกานต์อยู่ละ <laughs> ได้เลยคุณแป้งขอบคุณค่ะพี่ป๊อป เธอแล้วเธอส่งแข่งกัน เธอส่งแข่งกันทำไม ขอบคุณค่ะพี่ป๊อป พี่ยูขับรถขับรถไปก่อน พรุ่งนี้พี่กินข้าวไหมครับ พรุ่งนี้ยังไม่ได้กินครับ ขอบคุณสำหรับใจส้มแล้วก็ดอกกุหลาบนะคะทุกคน อยู่ครับพี่ต้าเจอกันนะคะเดี๋ยวหนูทักไปนะ พร้อมไหมคุณแป้งพี่ยูถาม <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบห้าสิบดอกนะคะคุณป๊อป ตอนพี่กานต์ประกวดไทยซุปตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นมากๆมากๆเลย แฟน from Vietnam hello พี่ยูส่งเยอะมากจริง พี่ต้าเราอยากเรียนยิงปืนด้วยอ่ะ พี่ต้าสอนเราได้เปล่า พี่กานต์หายไปไหนมาครับทำงานครับผม ก็เลยไม่ค่อยได้มาไลฟ์เลยค่ะนี่เพิ่งจะได้กลับมาไลฟ์ มีคนท้าคุณแป้งแล้วนะ ไม่พร้อมอะไรทั้งนั้น โอ้ยคุณแป้งขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับผม ผมชื่อออฟถ้าพี่การเรียกผมจะกลับมาหายใจ แล้วไปกินข้าวอาบน้ำครับ สวัสดีครับคุณออฟ อุ้ยคุณแป้งขอบคุณค่ะเธอเดี๋ยวก่อน <laughs> เอาอีกแล้วสองคนนี้เอาอีกแล้ว เต็งเต็งเต็งขับรถก่อนเต็ง โอ้ย <laughs> ระหว่างกดดอกกุหลาบรัวๆกับกดของขวัญใหญ่หนึ่งชิ้นอันไหนจะง่ายกว่ากัน <laughs> เออแล้วเธอแข่งกันทำไมเนี่ย ใครก็ได้ตามพี่เนตรกับพี่โบให้หน่อยค่ะ มาห้ามทับสองคนนี้ที ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะคุณแป้งสำหรับสองร้อยสามสิบดอก ขอบคุณพี่ยูค่ะ กดรัวๆไม่หยุดเลยอุ้ย คุณแม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะเจงขอบคุณค่ะขอบคุณนะคุณแป้งขอบคุณค่ะพี่ยู พี่ยูขับรถอยู่หรือเปล่านี้ สองคนนี้แข่งกันไม่หยุดจริงทุกท่าน <laughs> พอแล้วครับขอบคุณครับมันคือศักดิ์ศรีการกดรัว ขอบคุณสำหรับหงนะคะคุณแป้ง โอ้โหขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบที่ไปถึงสามร้อยเจ็ดสิบดอกแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณดอกกุหลาบสี่ร้อยกว่าดอก เธอเธอกดรัวขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ ขอบคุณนะเตงเตงจะไปถึงห้าร้อยแล้วว่าเตง <laughs> โอ้ยเตงขอบคุณนะ ยูเดี๋ยวก่อนเธอขับรถอยู่หรือเปล่า ขอแมวเลยลูกส่งครั้งเดียวพอแมวคืออะไรอะคะ อยากเห็นแมวจังเลย แมวอะไรอะแมวใน TikTok เหรอ อืมขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบหกร้อยดอกนะคะ เขาจะส่งถึงเท่าไหร่เนี่ยเขาขับรถอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาเขา ดูดิเขากดรัวมากเลยขอบคุณค่ะพี่ยู <laughs> คุณแป้ง ขอบคุณค่ะพี่ยูพี่ยูจะถึงหนึ่งพันแล้วมั้งเนี่ย <laughs> คุณยูที่ถึงไปเลย ยูจะเป็นที่หนึ่ง <laughs> คุณยูขอบคุณครับ ดูสิ พี่ยูพี่ยูขึ้นมาไลฟ์กับหนูเลยมา พี่ขึ้นมาไลฟ์กับหนูเลย ไม่ต้องส่งของขวัญให้หนูหรอก ยอมแพ้พี่ยูเลย คุณแป้งคุณแป้งยอมพี่ยูเหรอ เห็นแมวคืออะไรแมวคือตัวอะไรคะ หมายถึงว่าแมวใน TikTok เหรอ ยูขาวขางอย่างโอ้โห พี่ยู เจอพันแล้ว อ๋อขับรถอยู่พี่ยูขับรถอยู่เหรอ ถึงหรือยัง ขอบคุณค่ะพี่ยูขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบที่กำลังจะหนึ่งพันดอก หนึ่งพันดอกเลยไปแล้วนะคะพี่ยู <laughs> เดี๋ยวก่อน พอแล้ว เตงพอแล้วเตงเตงขับรถนะเตงนะ จังหวะนี้ต้องยอมแล้วนะคุณแป้งยอมพี่ยูเหรอ พอแล้วพี่ยูขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งหนึ่งดอกเลขสวยนะเนี่ย thank you นะคะ ขอบคุณนะคะเตง ไว้เดี๋ยวเราเลี้ยงขนมเตงที่เฮ้ย พี่ยู ขอบคุณค่ะ เฮ้ย แมวน่ารักมาก แก แกเดี๋ยวก่อน โอ้ยแก เตงเตงส่งเตงส่งให้เราทำไมอ่ะ แกหน้าร้อนเลยอ่ะ เตงเอ๋ยขอบคุณนะคะพี่ยูขอบคุณนะคะไว้เดี๋ยวเราเลี้ยงขนมที่กองนะ เตงอยากกินอะไรวันจันทร์เตงอยากกินอะไรเดี๋ยวซื้อไปฝาก <laughs> ให้จบด้วยพี่ยูขอบคุณนะ อ๋อเราได้เห็นแมวแล้วแมวน่ารักมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะ แกหน้าร้อนเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> พี่ยู พี่ยูไลฟ์ไหมวันนี้ ถ้าพี่ยูจะส่งขนาดนี้ หนูน่าจะไป พี เค เนาะแล้วให้พี่ยูส่งให้ <laughs> ให้พี่ยูเป็นเทพให้หนู <laughs> ได้บอ เอาตุ๊กแกไปฝากพี่ยูด้วยน่าจะ เขาน่าจะ โกรธหนูนะคะน่าเอาตุ๊กแกไปให้ สวัสดีค่ะน้องแบงค์ ขอบคุณนะคะคุณยูโรยศวัตร ใคร ที่เวลาเห็นพี่ยูเขาไลฟ์ก็เข้าไปส่งของขวัญกันได้นะคะ <laughs> ขอบคุณครับวันจันทร์อยากกินอะไรเต็ง เดี๋ยวเราซื้อไปฝากเต็งอยากกินอะไร เต็งเลือกแหละ เขินเลย ทำตัวไม่ถูก ไปไงต่อละทีนี้ ป่ายูของเสียยูของจริงจริงค่ะ จริงฟ้าใส เสียยู เสียยูพร้อมจะเป็นเทพยูไหม ก็เป็นเทพซ่าฉันจมอยู่ที่วัดเล็กก็ดีอยู่แล้ว คุณแป้งคุณแป้งยอมพี่ยูได้ไงอะครั้งนี้คุณเธอยอมพี่ยูได้ยังไงอะ มาแข่งกันครับใครแพ้ซื้อขนมให้พี่การนะครับ ที่เข้าวงการได้ยังไงล่ะคะ ได้ไทยซูเปอร์โมเดลค่ะเวทีไทยซูเปอร์โมเดลของช่องเจ็ดครับผม ซื้อฝากพี่ยูแล้วต้องซื้อฝากบุญนำด้วยนะได้เลยค่ะ ซื้อขนมฝากบุญนำ ขอบคุณนะเต็ง ขอบคุณสำหรับ Community Face ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับจดหมายรักค่ะ อืม อยากให้พี่การกับพี่ยูไลฟ์ด้วยกันจังไว้ถ้ามีโอกาสนะคะไว้ถ้าว่างตรงกันตอนนี้พี่ยูขับรถอยู่มั้งน่าจะไม่สะดวก ไว้รอ พระเอกคนไหนหล่อที่สุดยูโรยศวรรษค่ะ ใช่ไหมเต็ง ยูโรยศวรรษค่ะ ชอบมนตาตะเกียงแก้วขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้ยแมวน่ารักอ่ะ ขอบคุณนะ พูดเข้าหู ก็จริงก็ไม่อยู่หรอ ขับรถอยู่ก็น่าจะส่ง ฟ้าใสบอกว่าขับรถอยู่ก็น่าจะส่งของขวัญได้อีกไหมนะ ส่งมาแล้วน้องแมวน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยดูดีหน้าแดงหมดแล้วอ่ะขอบคุณสำหรับใจส้มด้วยนะคะ หน้าแดงมาก เขิน YouTube พี่การชื่ออะไรคะอุ้ยพูดได้เหรอ คุณยูแมวน่ารักหรือคนไลฟ์น่ารักกว่ากัน คุณแป้งคุณแป้งยอมพี่ยูเหรอวันนี้ เห็นน้องสเกลตรงนี้ไหมเดี๋ยวน้องจะมีเพื่อนเพิ่มแล้วนะ ตัวจริงพี่สวยมากเคยเจอที่งานกาชาดแบบตอนนี้ขอบคุณครับคุณเอส ขอบคุณนะพี่ยูเขินนะ Thank you นะคะ การจะมีควรได้อีก เกรงใจพี่ยูเขา ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ Community Face นะคะ สวัสดีค่ะพี่โย ไลฟ์นานๆได้ไหมคะ เดี๋ยวสักพักจะจะไปแล้วครับ พรุ่งนี้มีเรียน acting ด้วยเดี๋ยวต้องไปทำการบ้านก่อนยังไม่ได้ทำเลย หน้าแดงจริง <laughs> จริงเหรอ พี่ยูไลฟ์ไหม วันนี้พี่ยูจะไลฟ์ไหมคะ จะเอากี่เคจะขอหน้าจอ ขอได้เรื่อยๆเลยค่ะพี่โย เมื่อกี้พี่โยไม่ไม่ทันมาดู พี่ยูเขา พี่ยูโรเขาส่งของขวัญให้เต็มเลย ขอบคุณสำหรับไอศครีมด้วยนะคะ แต่ พี่ยูกลับมากรุงเทพแล้วใช่ไหม ชมว่าอะไรบอกว่าพี่ยูโรหล่อ เป็นพระเอกที่หล่อที่สุดในใจหนู ในช่องเจ็ดใครหล่อสุด ก็ต้องนี่เลยค่ะยูโรยศวรรษ ที่ฉันส่งเธอไม่เห็นหน้าแดงเลย เธอเต็งเลย เธอเราก็หน้าแดงอยู่นะ ตอนเธอส่งอ่ะ อุ้ย ขอบคุณค่ะ ไลฟ์ไปแล้วเมื่อเช้า อ๋อ ขอบคุณนะคะ พี่ยูโร สำหรับสติกเกอร์ Happy Weekend พูดเลยไม่ถูกเลย เดี๋ยวจะไปแล้วนะ สี่ทุ่มแล้ว มาทุกคนมาขอบคุณพี่ยูโรแล้วขอบคุณนะคะ เอาอีกด้วยคุณยูไม่พอค่ะ ชมไม่ได้เลยยูโรส่งกระจาย ใช่ค่ะน้องแบงค์ชื่อเดียวกันครับผม ใครบ้ายอไม่มี นี่ไง หนูมีเทพของหนูละ ยูโรยศวรรษ เป็นเทพของหนู <laughs> อยากให้พี่อ้อมมาไลฟ์ด้วยไว้ถ้ามีโอกาสนะคะ ไว้ถ้าว่างตรงกัน จริงๆก็บ้านใกล้กันแหละ แต่ว่าไม่ ปรับแอร์ก่อน ร้อนเลย หน้าแดงเลย ขอบคุณค่ะพี่โย โอ้ย thank you นะคะ good night นะคะพี่ยู ยูโรเทพซ่ายกตำแหน่งให้ไปเลย <laughs> พูดไม่ถูกเลย พี่ยูใกล้ถึงยัง แก้มแก้มแดงจะแตกแล้วจริงเหรอ หน้าแดงจริงเหรอ ขอบคุณค่ะ เทพหล่อด้วยนะจริง ชมบี พี่การเป็นคนเชียงใหม่ใช่ไหมใช่ค่ะ เป็นคนเชียงใหม่ครับผม คุณแบงค์ ขอบคุณนะคะ <laughs> ไปจริงๆละ ขอบคุณนะคะพี่ปู คุณการร้อนเหรอที่รายการใช่ค่ะ ร้อน ลูกมะเขือเทศกับแก้มเธอ จริงเหรอ บ้าน่ะ ไม่ใช่ ฟิลเตอร์หรือเปล่า ขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะ คุณพี่ปัทมาขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ไปแล้วเดี๋ยวจะต้องขอตัวไปแล้วจริงๆค่ะ ขอตัวไป ทำการบ้านคลาสเรียน acting ก่อนจากวงกลม จงวงกลมสีแดง <laughs> น่าจะทางหน้า เก ขอบคุณนะคะ พี่ยูโรสุดหล่อของหนู ยกให้เป็นที่หนึ่งเลย thank you นะคะ ขอบคุณคุณแป้งนะคะ ขอบคุณพี่ป๊อป แล้วก็พี่ปัทมา พี่นุ่น แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกัน ไว้ เรามาคุยกันใหม่นะคะ บ๊ายบายน้องไม้ฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย พี่ยูขับรถดีๆ พักผ่อนเยอะๆนะคะ เจอกันวันจันทร์ครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคุณแป้งเจอกันใหม่ พี่ยูโรขับรถดีๆ ฝันดีนะคะ เทพซ่า สุดหล่อของหนู บ๊ายบาย กูไนท์ค่ะทุกคน